กองทัพภาคที่2สรุปสถานการณ์ไทยตอบโต้การโจมตีของกัมพูชาเวลา 15 นาฬิกา ช่องบก ทั้งสองฝ่ายตึงกำลัง ช่องอานม้า F16 ทิ้งไข่ที่ตั้งกำลังกัมพูชา พื้นที่ซัมเต อำเภอกันทะลักใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่ จุดตรวจการภูผีตรงข้ามปราสาทโดนตวนใช้ F16 ช่องตาเทา จุดตรวจการเขาสตะโสมทำลายรถถังกัมพูชาได้จำนวน2คัน เขาพระวิหารวัดแก้วใช้รถถังระดมยิงส่งทหารราบเข้ายึด ภูมะเขือปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วน ช่องจอมโจมตีกันไปมา พื้นที่ปราสาทตาควายกัมพูชาวางกำลังฝ่ายไทยเข้าตีระลอกที่2พื้นที่ปราสาทตาเมือนถมไทยวางกำลังกัมพูชาพยายามเข้าตี